นำมาทุกท่านมาที่สนามแฝดสามอารีน่าอีสานแลนด์อีกครั้งครับ ก็การแข่งขันครับแข่งไปแล้วสี่เฟรมครับหรือสี่เซตครับ เสมอที่สองประตูต่อสองครับต้องตัดสินด้วยเฟรมนี้ครับหรือเซตนี้ครับหรือเกมนี้ครับ เซตนี้ใครถึงห้าลูกก่อนนะครับ ใครถึงห้าลูกก่อน ชนะนะครับเซตนี้ครับ เอาครับเริ่มครับ เสมอที่สองต่อสองเฟรมครับหรือสองต่อสองเกม อันนี้เซตตัดสินครับ เรียบร้อยครับโอ้โหครับเริ่มแล้วครับ ความเก่าครับเริ่มแล้วครับ เข้าครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลงโทษครับเดี๋ยวลงโทษครับสำหรับผู้แพ้ครับ นิดเดียวครับนิดเดียว ตอนนี้ ใส่เสื้อตามอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ เซตตัดสินครับเกมตัดสินครับ โอ้โห ตอนนี้กองหลังของใส่เสื้อต้องดูครับมันหลุดมาทั้งสามคนครับ เอาไม่อยู่ครับหนึ่งเท่าครับ อ่า หมดสูสีครับก็ที่ชนะกันมาก็ห้าสี่ครับ สี่เท่าแล้วก็ห้าสี่เงี้ยครับชนะกันมาครับ คู่คี่ครับแล้วแต่จังหวะครับแต่เส้นนี้ต้องตัดสินแล้วครับ ต้องมีผู้ชนะให้ได้ครับ โอ้โหลูกนี้ขาตายครับสองหนึ่งครับ ใส่เสื้อขึ้นนำครับ ขอโทษครับถอดเสื้อขึ้นนำครับสองหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดครับ สกอร์สองหนึ่งครับ อืม โอ้ยเสียดายมากครับ สามหนึ่งครับ ลูกต่อไปนี่สำคัญเลยครับ ลูกต่อไปสำคัญเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าพละกำลังนี่สุดยอดครับ ของทั้งสองทีมครับเพราะว่าเล่นมานี่มันเกมที่ห้าแล้วครับเนี่ย โอ้โห ยังมีเรี่ยวมีแรงกัน เหมือนเกมหนึ่งครับเหมือนเกมแรกๆครับ โอ้ยวันนี้สามหนึ่ง มาอีกแล้วครับสี่ โอ้โห ขึ้นแล้วลงไม่ทันครับสำหรับใส่เสื้อครับ มาถอดเสื้อนี่ต่อให้หนึ่งคนด้วยนะครับ สี่หนึ่งครับเอาแล้วครับต้องเน้นนะครับ ต้องเน้นครับต้องรอบคอบครับรัดกุมครับ ต้อง เล่น power play แล้วครับตอนนี้ครับ เอา power play มาเล่นแล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ยังป้องกันไม่ได้ครับสำหรับเบอร์สิบเก้าครับ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้ยเข้าไหมครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ขาตายเลยครับ โยกนิดเดียวครับ โอ้โหเอาคืนเลยครับลอดขาครับลูกนี้ เอามาแล้วครับมาแล้วจัดการเลยครับ โอ้โห จังหวะลูกนี้ครับ โอ้โหมัน โอ้โห ถ้าสองสี่นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย กำลังใจครับยังสี่สี่หนึ่งอยู่ครับ โอ้โหครับ เจออีกแล้วครับเอาแล้วครับ ทันหรือเปล่าครับตรงนี้จะมัด โอ้โห ผมก็ลุ้นครับแม่เสียงดังไปหน่อยขออภัยนะครับมันลุ้นจริงๆครับ เกมมันเร็วครับเอาโหครับ เอาจะมาโอ้ยยังยังมันสกัดได้ทัน โอ้ยต้องมาดูภาพช้าครับตรงนี้ โอ้โหมันจะเป็นประตูแล้วครับ โอ้ไม่น่ารอดตรงนี้ไม่น่ารอด เฮ้ยยังได้ครับยังได้เรียบร้อย เรียบร้อยเปล่า โอ้ จนได้ครับเอาละครับ สองสี่ครับ โอ้โหสองสี่ครับถ้าตามมาสามสี่นี่ กดดันได้นะครับสำหรับทีมถอดเสื้อครับเอาละครับ เน้นๆครับ โอ้โหความเก๋าความนิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับทีมใส่เสื้อครับ ออสตานะครับแม่ประสบการณ์ที่โชคชนครับบอลเดินสายด้วยมาอีกแล้วหลุดอีกแล้วครับวันนี้ มาเอาแล้วครับเป็นโอกาสแล้ว โอ้โหเละเละเร่งเกินไป เร่งเกินไปครับ โอ้โหเร่งเกินไปครับ แม่ เรียบร้อยหรือเปล่าครับจะจะบอสได้อีกแล้ว โอ้โหสามสี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับเผลอไม่ได้ครับ นี่แหละครับบอลครับฟุตบอลครับมันมีอะไรให้ นี่เกมสดๆครับเกมสดๆนะครับเอาละครับสามสี่ครับ ไม่มีดิวไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับเล่นเป็นเฟรมครับ สามสี่ครับ ใครถึงห้าก่อนชนะครับ เฟรมสุดท้ายแล้วครับ เกมสุดท้ายแล้ว quarter สุดท้ายแล้วครับนี่ โอ้โหครับ เอาเอาแล้วครับแม่เข้าทางเรียบร้อยแล้วครับวันนี้โอ้ย โอ้โหคือถ้าถ้ามาเล่นเนี่ยปล่อยนี่ผมว่าเข้าเป็นประตูครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ แม่ หลัดมาโตกลับแล้วสุดยอดครับแม่ เป็นเกมของตัวเองแล้วครับตอนนี้ครับต้องใส่เสื้อครับ หลัดมาโตขับครับ
บีบบีบบีบดิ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 
อ่า โอ้โหครับมันทันไหมครับโอ้โห
มาบีบมาเลย
โอ้โหครับ กดดันเพลสสูงเลยครับ โอ้โหครับ จากหนึ่งสี่ครับ ตามมา โอ้ย โอ้โหครับสุดยอดครับ ต้องช่วยครับต้องลงช่วยกันครับเรียบร้อยหรือเปล่านี้ โอ้ยจะมัด โอ้สี่เท่าครับเอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับสี่เท่าครับ ไม่มีเดียวครับลูกต่อไปใครชนะชนะอะไรครับ โอ้โหมันเป็นเกมที่สุดยอดจริงครับ นำสี่หนึ่งครับ ถูกตามมาสี่เท่าครับโอ้โหครับ โอ้โหสนามฟุตบอลของบอลโต๊ะเล็กครับ โอ้โห เราเลี้ยวแรงนี่มันโอ้โหยังสู้กับ ไม่ฟังเลยกรรมการบอกไม่ฟังครับ ไม่ฟังครับผม เป็นไงครับ เรียบร้อยครับโอ้โหครับมาสดแพ็กเก่าครับขอบคุณทุกท่านครับมาครับ สุดยอดครับ โอ้โห ความเก่าครับบทขยี้ความสดนะครับ ตามหนึ่งสี่ครับชนะครับ โอ้โหสุดยอดครับขอบคุณที่ตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห playmaker ครับต้อง playmaker ครับมา รู้สึกไงบ้างครับผม รู้สึกไงบ้างโอ้ยังระบบหายใจยังดีอยู่ครับดูครับ โอ้โหครับ ยอดครับมา โอ้โหดูครับ นี่คือผู้ผู้ผู้บัญชาเกมครับคุมเกมครับโอ้โหครับ โอ้โหสุดยอดครับ มาให้สัมภาษณ์หน่อยครับสุดยอดจริงครับหนึ่งสี่แล้วคุณมา คุณมาสี่เท่าได้โอ้โหครับ เชิญสัมภาษณ์ครับท่านพูดได้ไหมครับพูดได้ไหมตอนนี้ โอ้โหเป็นไงครับลูกเกม
เรา รูปเกมเราเล่นตามเกมที่ที่วางแผนไว้
โอ้โหสุดยอด
เด็กเขามีกำลัง
ครับผม
แต่เราก็มีจังหวะที่ โต้กลับที่ดีนะครับแล้วก็มี
โอ้โห
ยอดฝีมืออย่าง
ครับผม
นะครับ
โอเคครับ
ลองอภิชัย
เออครับผมโอ้โห สุดยอดลูกทีมสุดยอดไหมครับ ลูกทีมทำผลงานได้ดี โอ้โหครับดูครับพอสี่หนึ่งนี่ลงไปลงไปเป็น ผู้รักษาประตูคุมเกมแดนหลังแล้วก็ดักลูกยิงได้หลายลูกครับแล้วก็โต้กลับเป็นประตูครับ โอ้โหครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับมาสุดยอดจริงครับผม แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ